สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตั๊กแตนอะไรครับเนี่ย สงสัยมาอยู่ข้างบ้านสวนพิมพลอยนี่ ตั้งแต่เมื่อคืน กำลังจะเดินไปไหนแล้วครับเนี่ย เหมือนใบไม้แห้งเลยนะครับ สงสัยเราจะมารบกวนเขาครับ พยายามเดินหนีแล้ว ก็ถ่ายไปให้เพื่อนๆดูนิดนึง เพื่อนๆท่านใดทราบก็ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าอันนี้ตั๊กแตนอะไรครับ เหมือนใบไม้แห้งเลย มีพู่อยู่บนหัวด้วยครับ2อัน ขาก็แปลกๆ เหมือนกิ่งใบไม้แห้งที่ใบมันหลุดไปหมด เวลาเดินโยกเยกโยกเยกเลยครับเนี่ย มาอยู่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมนี่ก็จะเจอของแปลกๆอยู่เรื่อยเลยนะครับที่ว่า อยู่ในตัวเมืองไม่เคยเห็น นิ่งให้ถ่ายแล้ว มีเพื่อนๆท่านใดทราบมั้งไหมครับ ว่าเป็นตั๊กแตนชนิดไหนหรือเปล่า ตรงปีกหลังเข้าตรงนี้นี่เป็นเหมือนใบไม้เลยครับ พยายามซูมเข้าไปครับเนี่ย ตรงหัวก็จะมีพู่มีขาด้วย ความยาวหัวถึงท้ายนี่ประมาณ 3 นิ้วได้ครับ 3 นิ้วไม้บรรทัด เผอิญมาเกาะอยู่ ข้างบ้าน ไม่รบกวนเขาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเขาโมโห ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ